อย่าเข้าใจผิดระหว่างการซื้อทรัพย์สินกับการซื้อหนี้สิน เป้าหมายของคนที่อยากจะรวยก็คือสร้างความร่ำรวยที่มั่นคงในชีวิต เป้าหมายของคนที่อยากจะดูเหมือนว่าฉันอยากรวยก็คือการสร้างภาพลักษณ์ความร่ำรวยให้กับตัวเอง ในความคิดของคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่เข้าใจความหมายของความร่ำรวยที่แท้จริง เรามักจะคิดว่าคนรวยก็คือคนที่มีเงินเยอะ มีทรัพย์สินเยอะ เช่น คนที่มีเงินฝากก้อนใหญ่ในธนาคาร มีบ้านหลังใหญ่ มีรถแพงๆขับ หรือใช้ข้าวของแพงๆ ก็คือคนรวย แต่ความจริงแล้วคนที่อยู่ในระดับนั้นถือว่าเป็นคนมีเงินไม่ใช่คนรวย เพราะความรวยที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินจำนวนมากก้อนหนึ่ง หรือมีทรัพย์สินราคาแพงมากมาย แต่คือการที่มีเงินหรือรายได้ที่แน่นอนจากธุรกิจที่มั่นคงไปตลอดชีวิต หรือมีทรัพย์สินที่ไม่มีวันเสื่อมค่าและเสื่อมราคา หากแต่นับวันจะยิ่งมีค่าและมีราคาเพิ่มขึ้นไว้ในครอบครอง และสามารถมีเงินเหลือกินเหลือใช้ไปได้ตลอดชีวิต แม้จะไม่ต้องทำงานหรือว่าหยุดทำงานไปแล้วหรือทำงานน้อยลง นั่นต่างหากคือความร่ำรวยที่แท้จริง แต่เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้มุ่งหวังความรวยที่มั่นคงในระดับนั้น พวกเขาต้องการความรวยที่คนอื่นสามารถมองเห็นได้และอย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงพยายามหาเงินให้ได้มากๆ และซื้อทรัพย์สินให้ได้มากที่สุด เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อข้าวของแพงๆ หลายคนเลือกที่จะซื้อทรัพย์สินมากกว่าที่จะเก็บเงิน เพราะทำให้รู้สึกว่าตัวเองรวย และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ในสังคมให้กับตัวเอง แต่ความผิดพลาดก็คือ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีไว้ในครอบครองก็คือทรัพย์สินที่จะทำให้เรารวยขึ้น แต่ความจริงแล้วกลับคือหนี้สินต่างหากที่ทำให้เราจนลงและไม่ค่อยมีเงิน เงินน้อยลง เงินเก็บหมดไป เพราะฉะนั้นการแยกแยะระหว่างทรัพย์สิน หนี้สินจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนที่สนใจอยากจะร่ำรวยและมั่งคั่ง เพราะว่าถ้าเราเอาแต่ซื้อทรัพย์สิน ซึ่งเป็นการสร้างหนี้สินโดยไม่รู้ตัว อาจจะนำคุณไปสู่ความยากจนได้ครับ ถ้าคุณอยากร่ำรวยปฏิเสธไม่ได้ว่า คุณจะต้องรู้ว่าอะไรคือทรัพย์สิน อะไรคือหนี้สิน ความแตกต่างของทรัพย์สินและหนี้สินก็คือ ทรัพย์สินคือสิ่งที่มีมูลค่าที่เราซื้อมาด้วยเงินจำนวนหนึ่ง และไม่ใช่แค่มีไว้ในครอบครองเท่านั้น แต่สามารถใช้มันเป็นการลงทุน ทำกำไร หรือสร้างรายได้ให้กับเราไปตลอดทั้งชีวิต และนับวันเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่า เพิ่มราคามากขึ้น แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะซื้อมาด้วยเงินผ่อนก็สามารถใช้หนี้ได้ทั้งหมด และยังมีกำไรเหลือจากการลงทุนในทรัพย์สินนั้นด้วย ส่วนหนี้สินก็คือสิ่งที่เราเนี่ยคิดว่ามีมูลค่าที่เราซื้อมา และยังต้องแบกรับภาระหนี้สินไปเรื่อยๆ ด้วยเงินของตัวเอง และนับวันมันจะยิ่งเสื่อมค่าและเสื่อมมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่สามารถใช้ลงทุนทำกำไรได้ หรือแม้จะขายไปก็ขาดทุน เมื่อเทียบกับตอนที่เราเนี่ยลงทุนซื้อมา ถ้าจะยกตัวอย่างสิ่งที่เป็นทรัพย์สินก็เช่น บ้าน ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ที่เราสามารถขายและทำกำไรได้ในราคาที่สูงกว่าที่เราเนี่ยลงทุนไปซะอีก หรือสามารถให้เช่า ปล่อยเช่า ให้คนอื่นเป็นผู้ใช้หนี้แทนเรา ส่วนเราเนี่ยเป็นผู้ครอบครองทรัพย์สินนั้น โดยไม่ต้องใช้เงินของตัวเอง และทรัพย์สินนั้นยังจะสร้างรายได้ให้เราเนี่ยอย่างต่อเนื่องตลอดไป ส่วนตัวอย่างสิ่งที่เป็นหนี้สินก็เช่น รถยนต์ มือถือ ทีวี หรือของอะไรก็ตาม ที่เราซื้อมาด้วยเงินผ่อน และต้องใช้หนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน มูลค่าและราคาของสิ่งนั้นก็เสื่อมลงและลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราจะขายก็มีแต่ขาดทุน หรือของบางอย่างเราอาจจะซื้อมาด้วยเงินสด และไม่ต้องเป็นหนี้ก็จริง แต่มูลค่าของมันก็มีแค่ในตอนที่เราซื้อแค่นั้น ไม่ใช่ตอนที่เราจะขายออกไป เช่น ถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาแพงๆไว้ในบ้าน แล้ววันหนึ่งเราอยากจะขายทิ้ง เราอาจจะต้องเสียมูลค่านั้นไปเกินครึ่ง หรือบางครั้งก็ขายไม่ได้ อย่าหวังว่าจะทำกำไร หรือแม้แต่ได้เงินที่ซื้อมันมา ก็คงไม่ได้เท่ากับทุนที่ซื้อไป ประเด็นก็คือ คนที่อยากร่ำรวยนั้นจะซื้อทรัพย์สินมากกว่า ส่วนคนที่ดูเหมือนอยากจะร่ำรวย เขาจะสร้างหนี้สิน สร้างภาพในสังคมมากกว่า เป้าหมายของคนที่อยากรวยก็คือ สร้างความร่ำรวยที่มั่นคงในชีวิต ส่วนเป้าหมายของคนที่อยากจะดูเหมือนว่าฉันรวยเนี่ย ก็คงจะต้องสร้างภาพลักษณ์ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยยึดติดกับสังคม กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ อยากจะได้แต่คอมเมนต์ว่าโอ้ เธอรวยจัง เธอเก่งจัง ทำไมเธอถึงมีเงินไปเที่ยวล่ะ พวกเขาไม่สนใจว่าตัวเองจะต้องเป็นหนี้ หรือว่าหาเงินบางอย่างเนี่ยมาใช้หนี้ตลอดไป เพื่อจะสร้างภาพลักษณ์ ขอแค่ได้มีทรัพย์สินที่บ่งบอกว่าฉันน่ะมีเงินนะ ฉันร่ำรวย พวกเขาแค่คิดไปเองครับ ความร่ำรวยก็คือคุณสร้างทรัพย์สินไว้ แล้วก็สามารถทำเงินได้ แม้คุณจะไม่อยู่ตรงนั้น ในขณะที่คนส่วนใหญ่สร้างหนี้สินให้ตัวเองเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีในสังคม เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเบื้องหลังแล้วชีวิตพวกเขากลับเต็มไปด้วยหนี้สินและความยากจน เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะร่ำรวยมากขึ้น จงหยุดสร้างหนี้สิน การพยายามใช้ชีวิตอย่างคนรวย มีแต่จะนำไปสู่ความยากจน มันจะทำให้คุณสร้างหนี้สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แทนที่จะมีเงินเก็บมากขึ้น และมันจะทำให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยทรัพย์สินจอมปลอม ที่นับวันมีแต่จะเสื่อมค่าและมูลค่าลงทุกที แทนที่คุณเนี่ยจะมีทรัพย์สินที่แท้จริง ที่จะสามารถสร้างรายได้ ทำกำไร และทำให้คุณรวยไปตลอดทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นพยายามอย่าซื้อสิ่งที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อ ถ้ามันไม่ใช่ทรัพย์สินที่จะมีมูลค่าตลอดไป หรือเป็นการลงทุนที่สร้างกำไรให้คุณได้ แถมยังจะทำให้คุณเนี่ยเป็นหนี้ไปเกือบทั้งชีวิต แน่นอนว่าบ้านเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น เพราะคุณจำเป็นจะต้องมีที่พักอาศัย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อบ้านเพื่ออยู่เอง ให้พยายามเก็บเงินและซื้อเงินสด และแน่นอนว่าคุณอาจจะไม่ต้องเป็นหนี้ไปตลอดทั้งชีวิต และก็จ่ายดอกเบี้ยมหาศาล แต่ถ้าคุณจะซื้อบ้านเพื่อขายหรือให้เช่า นั่นถือเป็นการลงทุนที่ดี เพราะคุณจะได้กำไร หรือไม่ก็มีคนใช้หนี้และจ่ายดอกเบี้ยแทนคุณ แต่คุณก็ต้องเลือกบ้านและทำเลที่ดีด้วย จะได้ไม่ขาดทุน แต่สำหรับคนที่จำเป็นต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถหรืออะไรก็ตามที่จำเป็นต้องผ่อน ก็ไม่เป็นไรครับ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีการบริหารจัดการเงิน มีการบันทึกรายรับ รายจ่าย มีการเพิ่มรายได้เข้ามานอกจากเงินเดือนประจำ ส่วนข้าวของอื่นๆที่คุณคิดว่าจำเป็น ถ้าคุณมีมันอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีมากกว่าที่จำเป็น เพราะความสบายที่เกินจำเป็น จะนำไปสู่ความยากจนไม่ใช่ความรวย คุณจะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่อยากจะซื้ออะไรด้วยเงินผ่อน คุณจะต้องฉุกคิดและถามตัวเองว่าจะเพิ่มหนี้สินไปทำไม เมื่อไหร่จะเป็นอิสระในชีวิตสักที ถ้าเราเนี่ยยังมัวเพิ่มหนี้สินให้กับตัวเองไม่หยุดหย่อน ที่สำคัญจงเลิกเข้าใจผิดว่าการมีทรัพย์สินมากๆ หมายถึงคุณรวย เพราะว่าทรัพย์สินบางอย่างก็ไม่ได้มีมูลค่าอย่างที่คุณคิด หรือไม่อาจจะแลกเป็นเงินที่คุณเสียไปกลับคืนมาได้ หรืออาจจะทำให้คุณต้องเป็นหนี้ไปทั้งชีวิต ถ้าคุณอยากรวยให้พยายามเก็บเงินเพื่อซื้อทรัพย์สินที่มีมูลค่าจริงๆ เช่น บ้าน ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ นั่นคือการลงทุนอย่างชาญฉลาด ที่จะทำให้คุณรวยได้และอย่างมั่นคงด้วย และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในหนังสืออยากรวยต้องคิดแบบที่คนรวยคิด ก่อนที่เขาจะรวยนำมาฝากกันในท่อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยนำมาแบ่งปันให้อีกในพอดแคสต์สั้นๆนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจเรียนเกี่ยวกับศาสตร์การเงินและความสำเร็จนะครับ ก็สามารถพิมพ์ ไลน์ แอดนะครับ S I O P P A E S A N หรือ S I โอปป้าอีสานนะครับ เข้ามาเรียน เอ็น แอล พี คลาสฟรีเกี่ยวกับการเงินและศาสตร์ความสำเร็จได้นะครับ ขอบคุณครับ